สำหรับวันนี้แม็กจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ smartphone เรือธงรุ่นล่าสุดจาก OnePlus นั่นก็คือ OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี นั่นเองครับ ล่าสุดเปิดราคาในบ้านเราเรียบร้อย เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะทราบราคาในบ้านเราอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะต้องมีคนที่ถูกใจแล้วก็เหมือนเดิม มีคนถูกใจก็จะมีคนที่ไม่ถูกใจแน่นอนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับสำหรับ OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้ครับถือว่าเป็น smartphone เรือธงอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆครับ ทาง OnePlus ก็ยังคงให้ SPEC ที่จัดเต็มมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู ที่เพื่อนๆจะได้ ซี พี ยู Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง แล้วก็รุ่นนี้ครับให้การชาร์จมาไวมากๆ ให้มาแบบโหดมากๆนะครับในรุ่นนี้มีชาร์จไวมาให้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ในบ้านเรามีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง SPEC นะครับก็คือรุ่น RAM แปด ROM หนึ่งสองแปด มีราคาวางจำหน่าย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็มีขายเพียงแค่สีเดียวเท่านั้นก็คือ Moonstone Black นะครับแล้วก็มีรุ่นท็อปครับสำหรับใครที่อยากจะได้ smartphone ที่มาพร้อมกับแรมเยอะๆ มาให้สูงถึง สิบหก กิกะไบต์ในรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นท็อปก็จะมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับในรุ่น RAM สิบหก ROM สองห้าหก แล้วก็จะมีวางจำหน่ายเพียงแค่สีเดียวเท่านั้น นั่นก็คือสี Jade Green นั่นเองครับ ซึ่งเอาเป็นว่าในวันนี้นะครับยังไงแม็กจะมาเล่าประสบการณ์ใช้งานให้ทุกคนได้ฟังกันว่า OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้หลังจากที่ Mac ได้ใช้งาน Mac มีอะไรที่ประทับใจบ้างยังไงวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งแรกเลยที่แม็กจะพาทุกคนมาดูกันก่อนสำหรับเจ้า OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้นะครับ สิ่งแรกเรามาดูของแถมที่เขามีมาให้ภายในกล่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้นะครับ สิ่งที่เขามีมาให้หลักๆภายในกล่อง สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เลยนะครับ สิ่งแรกนะครับก็จะมีสายชาร์จที่เป็นแบบ ซี ทู ซี สีแดงๆมาให้ในกล่องแถมมาให้ความยาวประมาณนี้นะครับ ความยาวอยู่ราวๆประมาณเมตรกว่าเกือบ สอง เมตรนะครับ เป็นแบบ ซี ทู ซี แล้วก็ยังคงมาพร้อมกับสีแดงตามแบบสไตล์ของ OnePlus มาให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ ซึ่งแถมมาให้แบบโหดมากๆ ให้มาแบบอย่างโหดเลยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จไวแบบ SuperVOOC มาให้ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์แถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ ซึ่งมีหน้าตาที่เล็กกระทัดรัด ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการพกพาไปไหนมาไหนนะครับ มาพร้อมกับรูปทรงที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าตาดีไซน์ของเจ้า OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้นะครับ ก็แน่นอนครับ เป็น smartphone เรือธงที่มาพร้อมกับหน้าตาดีไซน์ตามแบบสไตล์ของ OnePlus ครับ ในรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็น smartphone เรือธงที่เวลาที่แม็กจับใช้งานด้านนอกหรือว่าจับใช้งานในชีวิตประจำวันของแม็กเนี่ย แม็กชอบมากๆก็คือเรื่องของความพรีเมียม แล้วก็มันจับได้เข้ามือมากๆนะครับ ในรุ่นนี้น้ำหนักที่มาจะมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสาม กรัม แล้วก็มีความหนาตัวเครื่องมาให้อยู่ที่ แป ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรสำหรับสี เจ็ด Green ที่แม็กได้มานะครับด้านหลังก็จะมาพร้อมกับฝาหลังแบบเงาเงาเวลาเล่นแสงก็จะเป็นสีออกเขียวอ่อนๆต้องบอกเลยว่าสวยแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆสำหรับเจ้าสีนี้วัสดุฝาหลังที่เขาให้มาในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับกระจกกันรอยรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Corning Gorilla Glass Victus มาให้ด้วยนะครับเรื่องของความแข็งแรงทนทานเรื่องของความแข็งแรงตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเท่าที่แม็กลองเคาะๆเนี่ยวัสดุที่ให้มาก็ถือว่ามีความแข็งแรงแล้วก็ค่อนข้างแน่นพอสมควรแล้วก็เรื่องของพอร์ตการใช้งานต่างๆในรุ่นนี้นะครับด้านบนเขาก็จะมีตำแหน่งของไมโครโฟนมาให้ด้านขวามีปุ่ม power มาให้ส่วนด้านซ้ายมีตำแหน่งของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมาให้เฟรมเครื่องโดยรวมถ้าเป็นสี เจ็ด Green เนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับเฟรมเครื่องที่เป็นเงาเงาสำหรับใครที่ไม่ได้ใส่เคสนะครับตรงนี้อาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายส่วนพอร์ตการใช้งานต่างๆในรุ่นนี้ที่มีมาให้เหมือนเดิมก็จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับมีพอร์ตชาร์จแบบ Type C มาให้รองรับการชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ข้างๆกันมีไมโครโฟนมาให้มีตำแหน่งลำโพงแล้วก็มีสล็อตใส่ซิมมาให้นะครับซึ่งในรุ่นนี้นะครับการใช้งานรองรับการใช้งานแบบสองซิมแล้วก็รองรับการใช้งานแบบ ห้าจี ทั้งสองซิมเพื่อนๆไม่สามารถที่จะเพิ่ม Memory Card ได้ตรงนี้แอบเสียดายมากๆส่วนเรื่องของการใช้งาน ห้าจี ในรุ่นนี้นะครับจะรองรับการใช้งาน ห้าจี แบบ เอส เอ ของ เอ เอส ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งาน ห้าจี อยากจะเข้าถึงการใช้งาน ห้าจี จริงๆแนะนำให้ไปผูกกับแพ็กเกจ เอ เอส เพื่อนๆจะได้รับการใช้งานแบบเต็ม speed รุ่นนี้นะครับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนเท่าที่แม็กเคยรีวิวมาหลักๆถ้าพูดถึงดีไซน์จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทั้งหมดสองเรื่องเรื่องแรกก็คือเจ้า OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้จะมีการตัดปุ่มการใช้งาน Alert Slider สำหรับใครที่ติดปุ่มนี้อาจจะรู้สึกขัดใจสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับปุ่ม Alert Slider เนี่ยมันเป็นปุ่มที่เป็นจุดเด่นของ OnePlus มาตั้งแต่แรกๆแล้วตรงนี้แม็กรู้สึกว่าแม็กแอบเสียดายเหมือนกันแล้วก็เรื่องที่สองสำหรับรุ่นนี้อยากให้ทุกคนมาดูด้านบนกันสักนิดหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวนี้จะไม่มีเส้นเสาสัญญาณมากวนใจเหมือนกับในรุ่นผ่านๆมาในรุ่นนี้นะครับทาง OnePlus เขามีการออกแบบมาได้ดีมากๆในเรื่องของเสาสัญญาณตอนนี้นะครับเขาจะมีการใส่เสาสัญญาณมาให้แบบใหม่แบบสามร้อยหกสิบองศาอาเทนาซึ่งบริเวณด้านในเขาจะมีการใส่เสาสัญญาณมาให้สูงถึงสิบห้าเสาซึ่งจะมาช่วยในเรื่องของการใช้งานเวลาที่เพื่อนๆจะจับใช้งานมุมไหนก็แล้วแต่บน smartphone รุ่นนี้สัญญาณหรือว่าการใช้งานเรื่องของอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยจะไม่มีวันหลุดหรือว่าสัญญาณอ่อนแน่นอนซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราพูดกันแบบตรงๆเสาสัญญาณแบบเก่าที่ทาง OnePlus ให้มาเนี่ยมันก็เพียงพอการใช้งานของเราแล้วนะครับแต่ในรอบนี้ทาง OnePlus มีการออกแบบเสาสัญญาณมาให้แบบใหม่ซึ่งผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่เล่นเกมซึ่งไม่ว่าเราจะเอามือไปพาดตรงบริเวณไหน เรื่องของสัญญาณไม่มีออดแน่นอน ในรุ่นนี้ถือว่าให้มาดีมากๆ แล้วก็ smartphone เรือธงหลายๆค่ายไม่มีมาให้ ส่วนเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยในรุ่นนี้นะครับยังคงให้มาคล้ายๆกับในรุ่นก่อนๆแต่รุ่นนี้เขาก็จะมีสแกนนิ้วมือมาให้อยู่บริเวณใต้จอเท่าที่ผมได้ลองก็ถือว่ามีการปลดล็อกมาได้แบบรวดเร็วว่องไวมาให้เหมือนเดิมนะครับหรือว่าใครที่อยากสแกนใบหน้าในรุ่นนี้ก็รองรับการสแกนใบหน้ามาให้ด้วย บริเวณด้านหลังย้อนกลับมาสักนิดหนึ่งนะครับตรงบริเวณตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งของโมดูลกล้องมาให้ ตรงโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีการเล่น texture เป็นสีดำแล้วก็กล้องที่ให้มาเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับเลนส์กล้องมาให้ทั้งหมดสามเลนส์แล้วก็มีไฟแฟลชขนาดใหญ่มาให้ บริเวณเลนส์กล้องที่ให้มาแอบยื่นออกมาจากตัวเครื่องพอสมควรสำหรับใครที่ไม่ชอบใส่เคสตรงนี้แม็กแนะนำระวังกันสักนิดหนึ่งแล้วก็สำหรับสี Jade Green ที่แม็กให้มาสิ่งที่แม็กรู้สึกว่าแม็กขัดใจมากๆกับการใช้งาน นั่นก็คือเรื่องของการติดรอยนิ้วมือในรุ่นนี้นะครับการติดรอยนิ้วมือค่อนข้างที่จะติดรอยนิ้วมือง่ายพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบใส่เคสตรงนี้อาจจะเป็นปัญหากับการใช้งาน ส่วนเรื่องของดีไซน์ต่างๆ ในรุ่นนี้ถ้าจะให้พูดแบบตรงๆนะเท่าที่แม็กใช้งานมารุ่นนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ smartphone ที่มาพร้อมกับดีไซน์สุดพรีเมียมจับใช้งานเข้ามือแล้วก็รู้สึกกระชับแน่นอน ในรุ่นนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการดีไซน์การออกแบบหลักๆ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงหน้าจอแสดงผลที่ให้มาสำหรับเจ้า OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้กันต่อดีกว่านะครับสำหรับเจ้า OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้ครับ ถ้าเราจะพูดถึงหน้าจอที่ให้มาครับ แน่นอนครับ สโลแกนของ OnePlus กับในรุ่นผ่านๆมา เชื่อว่าแฟนๆ OnePlus รู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือ Fast and Smooth หน้าจอที่ให้มาในรุ่นนี้นะครับ เท่าที่แม็กลองใช้งานสิ่งที่แม็กชอบมากๆ เวลาที่แม็กใช้งานเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของสีสันกับการใช้งานที่เวลาเราทัชแล้วมันรู้สึกพุ่ง แล้วก็มันลื่นไหล ในรุ่นนี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงหน้าจอที่ให้มาบอกเลยว่าเหมาะกับสายคอนเทนต์มากๆ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เลยนะครับ ในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วแผงหน้าจอที่มามาพร้อมกับแผงหน้าจอเป็นแบบ AMOLED ได้ refresh rate จอมาให้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็มีค่า Touch Sampling Rate มาให้สูงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ในรุ่นนี้ถ้าพูดถึงความสว่างเนี่ยบอกเลยว่าเป็น smartphone เรือธงที่มาพร้อมกับหน้าจอที่สว่างมากๆนะครับตาม SPEC ที่เขาให้มาในรุ่นนี้สามารถขับความสว่างได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ nit ด้วย ในรุ่นนี้นะครับเวลาที่เพื่อนๆเอาไปใช้งานด้านนอก เวลาที่โดนแสงส่องใส่นะครับในรุ่นนี้บอกเลยว่าสามารถที่จะสู้แสงแดดได้แบบสบายๆ แล้วก็เรื่องของการแสดงผลสีสันต่างๆ ในรุ่นนี้รองรับการแสดงผลแบบ สิบ บิตด้วย แล้วก็รองรับการแสดงผลแบบ HDR สิบ plus ส่วนเรื่องของขอบเขตสีที่ให้มาในรุ่นนี้นะครับมีค่าขอบเขตสีมาให้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม รุ่นนี้หน้าจอที่ให้มาจะไม่ได้มาพร้อมกับหน้าจอแบบขอบโค้งนะครับ ซึ่งตรงนี้คิดว่า เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะชอบแน่นอนนะครับส่วนขอบจอที่มาในรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าให้มาค่อนข้างบางมีการออกแบบดีไซน์ขอบจอมาให้แบบบางมากๆบริเวณด้านบนตรงนี้มีตำแหน่งของกล้องมาให้มาพร้อมกับรอยบากเล็กๆนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเล็กมากๆแล้วก็ไม่มีผลกับการใช้งานแน่นอนแล้วก็ในรุ่นนี้ในเรื่องของหน้าจอ Mac แอบเสียดายนิดนึงก็คือในเรื่องของการปรับใช้งานทางด้านของ refresh rate จอสำหรับในรุ่นนี้ refresh rate จอที่ให้มาในรุ่นนี้แน่นอนมาพร้อมกับ refresh rate จอที่ให้มาสูงมากๆหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แต่ว่าการปรับการใช้งานอัตราส่วน refresh rate จอที่ให้มาเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะปรับเป็น เก้าสิบเฮิร์ตซ์ได้เหมือนกับในรุ่นผ่านๆมานะครับซึ่งเท่าที่ Mac รีวิวในรุ่นผ่านๆมาเนี่ยถ้า Mac จะไม่ผิดในรุ่นผ่านๆมาเราสามารถที่จะปรับ frame rate จอเป็น เก้าสิบเฮิร์ตซ์ได้แต่ว่าในรุ่นนี้ไม่สามารถที่จะปรับ frame rate จอเป็น เก้าสิบเฮิร์ตซ์ได้นะครับซึ่งรุ่นนี้ถ้าเพื่อนปรับเป็นมาตรฐานจะรองรับเป็นแบบ หกสิบ เฟรมถ้าเพื่อนปรับเป็นระดับสูงจะรองรับเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับแล้วก็ในรุ่นนี้นะครับรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับมันจะมีการปรับ frame rate ให้เราอัตโนมัติกับการใช้งานนั้นๆเป็นแบบ หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับจะไม่เหมือนกับ smartphone เรือธงรุ่นอื่นๆที่มาพร้อมกับ หนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมหรือว่าที่มาพร้อมกับหน้าจอแบบ แอล ที พี โอ AMOLED ตรงนี้อาจจะทิ้งไว้ให้เป็นข้อสังเกตสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องของการปรับ refresh rate ต่อมานะครับเรื่องของ feeling การใช้งานต่างๆเรื่องของการ touch ตัวนี้นะครับเท่าที่แม็กลองใช้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้งานโซเชียลมีเดียต่างๆหรือว่าเอาไปเล่นเกมตัวนี้เรื่องของการ touch ติดนิ้วแล้วก็รวดเร็วว่องไวแน่นอนส่วนการรับชมคอนเทนต์ต่างๆในรุ่นนี้จุดเด่นที่เขาให้มานอกจากที่มาพร้อมกับลำโพงคู่ที่มีมิติเสียงแบบจัดหนักจัดเต็มมาให้แล้วเรื่องของการรับชม Netflix ในรุ่นนี้เขายังรองรับการแสดงผล Netflix มาให้แบบ แอล หนึ่ง มาให้ด้วยนะครับรองรับการแสดงผลแบบ Full เอช ดี แล้วก็ Netflix สามารถที่จะรับชมแบบ HDR สิบ ได้ด้วยนะครับส่วนการรับชม YouTube ในรุ่นนี้เท่าที่ Mac ลองทดสอบนะครับรองรับการแสดงผลสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับเป็นแบบ หกสิบ เฟรมด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ดูคอนเทนต์บน YouTube แบบ HDR เนี่ยในรุ่นนี้นะครับ YouTube ก็ยังรองรับการแสดงผล HDR ด้วยนะครับเรื่องของการดูคอนเทนต์ต่างๆในรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยรับการดู Netflix แบบ แอล หนึ่ง แสดงผลแบบ Full เอช ดี แล้วก็ชมแบบ HDR สิบ ได้ YouTube รองรับการแสดงผลสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค แล้วก็ดูแบบ HDR ได้นะครับในรุ่นนี้นะครับเรื่องของหน้าจอไม่ว่าคุณจะดูคอนเทนต์หรือว่าคุณจะใช้งานต่างๆเท่าที่แม็กได้ลองทดสอบนะรับประกันเลยว่าเพื่อนๆถูกใจแน่นอนนะครับสีสันที่ให้มาสดภาพคมชัดนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ refresh rate จอสูงนะครับใช้งานแอปต่างๆหรือว่าใช้งานทั่วๆไปลื่น smooth ปืดปาดแน่นอนการ touch ติดนิ้วเสียงลำโพงดีใครที่เป็นคนที่ชอบดูคอนเทนต์ต่างๆรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆนะครับดูดีไซน์ไปแล้วพูดถึงหน้าจอไปแล้วครับเดี๋ยวต่อมาเรามาพูดถึงสเปคและการใช้งานที่เพื่อนๆจะได้รับบน OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้กันต่อกันแล้วกันนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเราพูดถึงสเปคและการใช้งานของเจ้า OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้ครับ ถือว่าเป็น smartphone เรือธงอีกหนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มที่สุด รุ่นนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ ซี พี ยู Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ซึ่งเรื่องของความแรงแม็กคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ ในรุ่นนี้มีความแรง ซี พี ยู ที่แรงกว่า Snapdragon แปด Gen หนึ่ง อยู่ราวๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่า Snapdragon แปด Gen หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของ RAM ที่มารุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับ RAM สิบหก กิกะไบต์ เป็นแบบ ดี ดี อาร์ ไฟว์ แล้วก็หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ก็ให้มาเป็นแบบ UFS สามจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ รุ่นนี้เรื่องแบตมีแบตมาให้ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ระบบการใช้งานต่างๆในรุ่นนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Android สิบสอง นะครับ ครอบทับด้วย OxygenOS เวอร์ชัน สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรดในอนาคตสามารถที่จะอัปเกรด OxygenOS เวอร์ชันสิบสาม ได้ แล้วก็รับการอัปเกรด Android เวอร์ชันใหม่ในอนาคต ซื้อค่ายนี้รับประกันเลยว่าไม่ลอยแพแน่นอนนะครับ ต่ำๆเพื่อนๆจะได้การอัปเกรด Android ประมาณ สอง เวอร์ชันแน่นอน รุ่นนี้การใช้งานต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับ ปัดขึ้นมาก็จะมาพร้อมกับหน้า All App เนาะ ตัวนี้นะครับมีส่วนของโหมดเกมมาให้ การใช้งานต่างๆ การแบ่งหน้าจอถามว่าสามารถแบ่งหน้าจอใช้งานได้ไหม เพื่อนๆสามารถที่จะแบ่งหน้าจอใช้งานได้สำหรับใครที่อยากฟังเพลงไปด้วยนะครับ หรือว่าเล่น Facebook ไปด้วยในรุ่นนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำพร้อมๆกันได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้งานเหมือนกับว่าจะไม่สามารถที่จะเปิดหน้าต่างลอยได้นะครับ เรื่องของการใช้งาน Multi Windows จะรับการใช้งานเพียงแค่ สอง แอปพลิเคชันเท่านั้น อันนี้เท่าที่ผมลองนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆในรุ่นนี้รองรับการใช้งาน Wi-Fi หก ด้วย ถัดลงมาจากด้านบนสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ก็จะมีหน้าต่างทางลัดต่างๆมาให้ มีโหมดถนอมสายตามาให้นะครับ การบันทึกวิดีโอรุ่นนี้รองรับการบันทึกวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ แบบ หกสิบ เฟรม สำหรับใครที่เป็นสายเกมดูรุ่นนี้เอาไว้อยาก cast เกมก็สามารถบันทึกวิดีโอได้แบบสบายๆเลย รุ่นนี้มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ แล้วก็มาพร้อมกับ Zen Mode มาให้เหมือนเดิม การใช้งานต่างๆหลักๆก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการรับชมวิดีโอต่างๆได้เหมือนเดิม มีตัวปรับความคมชัดภาพ แล้วก็มีตัวปรับสีของวิดีโอมาให้สำหรับใครที่เป็นสายคอนเทนต์ก็แนะนำให้มาปรับกันด้วย แล้วก็ในส่วนของการโคลนแอปในรุ่นนี้ถามว่าสามารถโคลนแอปได้ไหม ก็สามารถที่จะโคลนได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นพวก Facebook หรือว่าแอปแชทต่างๆนะครับ พวก ไลน์ Instagram WhatsApp WeChat นะครับ Skype อะไรประมาณนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะโคลนแอปได้เลย ส่วนผลคะแนนต่างๆรุ่นนี้ที่ให้มาผลทดสอบ AnTuTu Benchmark นะครับ เท่าที่ผมทดสอบได้ก็อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับ แล้วก็มีคะแนน จี พี ยู อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบสี่ คะแนน ในเรื่องของการใช้งาน ในเรื่องของการเล่นเกมรุ่นนี้เพื่อนๆเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่เป็นสายเกม ใครที่เน้นมือถือที่เอาไว้ใช้งาน อยากจะได้มือถือที่ fast and smooth ใช้งานลื่นๆ smooth ไม่มีค้าง ไม่มีหน่วงเนี่ย ในรุ่นนี้เพื่อนๆสามารถที่จะไปจัดได้เลยนะครับ รับประกันเลยว่าถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับ เท่าที่ผมลองใช้งานมาระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ ไม่มีอาการค้าง ไม่มีอาการหน่วงให้ผมเห็นเลย แล้วก็ในส่วนของการทดสอบ Geekbench ไฟว์ ในรุ่นนี้เท่าที่ผมลองทดสอบได้คะแนน Single Core นะครับ ในรุ่นนี้สามารถทำคะแนนได้อยู่ที่ หนึ่งพั พันสิบสี่ คะแนน แล้วก็ multi-core ทำได้ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนนะครับก็ถือว่ามีคะแนนที่แรงจัดๆเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมในรุ่นนี้แม็กจะไม่ได้มาเจาะลึกมากนะครับยังไงสเปคที่เขาให้มายังไงมันก็เล่นเกมได้ลื่นอยู่แล้ว เท่าที่แม็กเล่นไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact เล่นได้แบบสบายๆ คุณจะเปิดภาพกราฟิกสูงเปิด หกสิบ เฟรมตัวนี้เล่นได้ลื่นๆ สบายๆ แน่นอนนะครับหรือว่าใครที่เล่นเกมกราฟิกกลางๆอย่าง พับจี อาร์ โอ วี ในรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปิดภาพกราฟิกได้ระดับสูง frame rate ระดับสูง เล่นได้แบบลื่นๆ เอาเป็นว่าไม่ว่าเกมไหนที่อยู่ในท้องตลาด หรือว่าอยู่ใน Play Store เนี่ยที่ว่าแรงๆต้องใช้กราฟิกสูงๆตัวนี้เล่นไหวแน่นอน แล้วก็สามารถที่จะเปิดภาพกราฟิกสูง แล้วก็เปิด frame rate สูงได้ การเล่นเกมตัวนี้เท่าที่แม็กได้ลองทดสอบเนี่ยความลื่นไหลตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับแต่อาจจะต้องมากังวลในเรื่องของความร้อนสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเท่าที่แม็กลองทดสอบตัวนี้เรื่องของความร้อนเนี่ยลองเปิด Genshin Impact ภาพกราฟิกระดับสูง แล้วก็เปิด หกสิบ เฟรมเนี่ยตัวนี้ความร้อนสูงสุดจะอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบสี่จนถึง สี่สิบห้า องศาประมาณนี้ก็ถือว่ามีตัวเครื่องที่ร้อนในระดับหนึ่ง แต่ข้อดีของรุ่นนี้นะครับก็คือเวลาที่เครื่องร้อนเนี่ยเท่าที่แม็กลองเล่นเกมจะไม่กระตุกตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับแล้วก็ความร้อนเนี่ยจะไม่เกิน สี่สิบห้า หรือว่า สี่สิบสี่ องศา อุณหภูมิจะแตะอยู่ประมาณนี้ไม่มีเกินนี้แน่นอน ซึ่งแน่นอนรุ่นนี้ถ้าเราพูดถึงระบบระบายความร้อนที่เขาให้มาก็เรียกได้ว่ามีระบบระบายความร้อนที่ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับตอนนี้มีการใส่ cooling area มาให้สูงถึง สามหมื่นเจ็ดพัน มิลลิเมตรมาให้อีกด้วยนะครับข้อดีของมันก็คือมันจะมาช่วยกระจายความร้อนทำให้ความร้อนเนี่ยมีการถ่ายเทแล้วก็ทำให้ตัวเครื่องไม่ร้อนอยู่ในกระจุกเดียว แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราไม่พูดไม่ได้นะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับเขาจะมีเคสมาให้แบบใหม่ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อที่จะตอบโจทย์สายเกมที่แท้ true Glacier Matte มาให้อีกด้วยนะครับตรงบริเวณเคสเนี่ยเขาจะมีแผ่น heat ที่เอาไว้ช่วยกระจายความร้อน แล้วก็ตัวเคสตัวนี้ข้อดีของเขาถ้าถามว่ามันดียังไงก็คือตัวเนี้ยถ้าเราใส่เคสนะครับมันจะช่วยลดความร้อนให้กับตัวเครื่องเวลาที่เราเล่นเกม คุมได้ถึง สองถึงสาม องศา เรื่องการเล่นเกมตัวนี้ถ้าเราเล่นเกมนานๆ ใครที่เป็นสายเกมกังวลเรื่องความร้อนตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเท่าที่แม็กได้ลองใช้งาน ลองเล่นเกมแบบหนักๆติดต่อกันต่อเนื่องประมาณ สอง ชั่วโมงตัวนี้เอาอยู่แน่นอนในเรื่องของการระบายความร้อน แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ลืมพูดไปถ้าพูดถึงเรื่องการเล่นเกม ตอนนี้นะครับเขามีการใส่ฟีเจอร์ Hyper Boost for Gaming มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันจะมาช่วยในเรื่องของการปรับ frame rate ทำให้เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยมี frame rate ที่คงที่แล้วก็ลื่นไหลตลอดเวลา แล้วก็เวลาที่เราเปิดใช้งานโหมดเกมเนี่ยตัวนี้ก็จะมาคอยช่วยในเรื่องของการ touch ทำให้การ touch ตอบสนอง แล้วก็รวดเร็วอยู่ตลอดเวลา ในรุ่นนี้ถ้าให้แม็กสรุปเลยนะครับใครที่เป็นสายเกมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็เล่นเกมได้แบบสบายๆนะครับไปซื้อเถอะไปจัดเถอะรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนในเรื่องของการเล่นเกม ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ในรุ่นนี้นะครับแน่นอนตามที่แม็กพูดไปมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์เท่าที่แม็กลองทดสอบเปิดการใช้งานแบบ Screen On Time เปิดความสว่างสูงสุดอยู่ที่ ห หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปิดดูคอนเทนต์ YouTube รุ่นนี้เท่าที่ได้ลองทดสอบดูหนังดูคอนเทนต์บน YouTube ต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมงจะกินแบตอยู่ราวๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีแบตที่อึดพอสมควร สามารถที่จะใช้งานได้แบบสบายๆ ถ้าเพื่อนๆใช้งานทั่วไปหรือว่าดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ส่วนการเล่นเกมตัวนี้นะครับ เท่าที่ Mac ได้ลองทดสอบเปิดการเล่นเกม Genshin Impact เปิดภาพกราฟิกสูงสุดเปิด หกสิบ เฟรม แล้วก็ลองเล่นเกมต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะกินแบตอยู่ราวๆประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ ถ้าใครที่เน้นเล่นเกม แล้วก็ต้องการที่จะเปิดภาพกราฟิกสุด เปิด frame rate สุด ตัวนี้จะเล่นเกมได้ต่อเนื่องอยู่ราวๆประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆประมาณนี้ แล้วก็ในรุ่นนี้จุดเด่นที่เขาให้มาแน่นอนครับ ในเรื่องของการชาร์จรุ่นนี้มาพร้อมกับการชาร์จไวแบบ SuperVOOC หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์อะแดปเตอร์ที่เขาแถมมามีแถมมาให้ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ซึ่งเท่าที่แม็กลองทดสอบนะครับในรุ่นนี้ต้องยอมรับเลยว่าชาร์จแบตได้ไวมากๆ ซึ่งถ้าเอาตามที่เขาเคลมเลยนะเขาเคลมไปว่าชาร์จตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อย จะใช้เวลาเพียงแค่ สิบเก้า นาที เราไปทำนู่นทำนี่ทำความสะอาดบ้านไปอาบน้ำมันเป็นเวลาที่สั้นมากๆนะครับซึ่งรุ่นนี้ชาร์จแบตได้ไวมากๆ ซึ่งเรื่องการชาร์จแบตเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย แต่ถ้าถามแม็กนะเท่าที่แม็กลองทดสอบ ถ้าใช้งานจริงๆในรุ่นนี้ลองทดสอบเสียบอะแดปเตอร์ที่เขาให้มา หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ แล้วก็ลองชาร์จแบตที่ไม่ได้เอาแบบ SPEC แบบ Official ที่เขาให้มาระยะเวลาชาร์จตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ สิบห้า นาที ชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ สามสิบ นาทีประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกม หรือว่าเรื่องของแบตเตอรี่ในรุ่นนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็น smartphone เรือธงที่ทำออกมาได้ดีนะฮะเล่นเกมลื่น แบตถ้าไม่ได้ใช้อะไรเยอะก็ค่อนข้างอึดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญชาร์จแบตไวมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะหา smartphone ที่ชาร์จแบตไวๆ OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับ แล้วก็ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ เมื่อเทียบกับ smartphone หลายๆค่ายในยุคนี้ที่อยู่ในระดับเรือธงนะครับ ก็ลองเอาไปตัดสินใจกันว่าเพื่อนๆถูกใจหรือเปล่าก็แล้วกันนะจ๊ะ ต่อมาครับเรามาพูดกันกับในเรื่องสุดท้ายกันดีกว่า ก็คือการถ่ายภาพนั่นเองครับ แน่นอนครับ ถ้าเราจะพูดถึง SPEC กล้องที่ให้มาสำหรับเจ้า OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้หลักๆแล้วก็อย่างที่แม็กพูดไปในช่วงต้นๆคลิป ในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด สาม เลนส์มีกล้องหลังมาให้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน รุ่นนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ยอดนิยมอย่าง Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก มีเลนส์มุมกว้างมาให้ แปด ล้าน มาพร้อมกับมุมกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา แล้วก็มีเลนส์ macro มาให้ความละเอียด สอง ล้าน ระยะโฟกัสตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร กล้องหน้าที่ให้มารุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้าน รุ่นนี้กล้องหลังรองรับการถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดอยู่ที่ โฟร์ เค แบบ หกสิบ เฟรมด้วยนะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยมาพร้อมกับ โอ ไอ เอส มาให้ด้วย เรื่องการถ่ายภาพในรุ่นนี้เท่าที่ได้ลองทดสอบนะครับ ก็ถือว่าเป็น smartphone ที่ถ่ายภาพออกมาได้สนุกนะ มีเลนส์มุมกว้างมาให้ แล้วก็คุณภาพกล้องที่ให้มาก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดกับมือถือในราคานี้ แต่แม็กเชื่อว่าสิ่งที่OnePlus ให้มาเนี่ยก็เพียงพอกับการใช้งานใน ทุกๆวันของเพื่อนๆแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดกล้องที่ให้มาแบบ ห้าสิบ ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ แปด ล้าน แล้วก็มีเลนส์ macro มาให้ สอง ล้าน รุ่นนี้เรื่องการถ่ายภาพรองรับการถ่ายภาพได้แบบ สิบ บิตด้วย ซึ่งเป็น สิบ บิตแบบเต็มรูปแบบ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับ เรื่องของฟีเจอร์การใช้งานนะครับเขาก็มีในส่วนของ เอ ไอ HDR เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Turbo RAW ซึ่งในรุ่นนี้เท่าที่ได้ลองเอาไปทดสอบเนี่ยสามารถที่จะถ่ายย้อนแสงได้ค่อนข้างสวยเลย dynamic ต่างๆ white balance ที่ได้ แล้วก็ skin tone ที่ได้ตอนที่เอาไปถ่ายคนเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องชอบแน่นอน ลองเอาไปถ่ายน้องนางแบบเนี่ยตอนนี้ skin tone ที่ได้ทำออกมาได้ดี แล้วก็ลองเอาไปถ่ายภาพ portrait เนี่ยการตัดขอบที่ได้ ก็ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นมาได้ดี เมื่อเทียบกับรุ่นผ่านๆมา ส่วนโหมดการใช้งานต่างๆในรุ่นนี้ ถ้าพูดถึงโหมดกล้องที่ให้มา ก็ถือว่าให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพโหมด Pro โหมด Pro ก็สามารถที่จะเข้าไปปรับการถ่ายแบบซูมเข้าไป สามารถที่จะซูมได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า เท่านะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะปรับพวก speed shutter ปรับ ไอ เอส โอ ปรับ white balance ได้ หรือว่าปรับพวกค่า F ต่างๆ หรือว่าปรับชัตเตอร์ได้ โหมด Pro เท่าที่ลองในรุ่นนี้ไม่สามารถที่จะถ่ายเป็นแบบเลนส์มุมกว้างได้ โหมดการถ่ายภาพต่างๆนะครับ ก็จะมีพาโนรามา macro ภาพยนตร์ slow motion โหมด time-lapse วิดีโอ แล้วก็การเปิดความเร็วชัตเตอร์มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้มาพร้อมกับการถ่ายวิดีโอแบบ Dual View มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบ Vlog หรือว่าชอบไปเที่ยวบ่อยๆนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบหน้าหลังพร้อมกันได้ การถ่ายวิดีโอแบบ Dual View เพื่อนๆสามารถที่จะปรับ retouch ใบหน้าตอนที่เพื่อนๆถ่ายได้ด้วย ส่วนการถ่ายภาพ Portrait ในรุ่นนี้เท่าที่ลองก็รองรับการถ่ายภาพ Portrait แบบหลายๆคนนะครับ ซึ่งรุ่นนี้รู้สึกว่าจะสามารถถ่าย Portrait ได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า คน ตัวนี้จะรองรับการโฟกัสได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า คนด้วย ซึ่งตัวนี้นะครับใครที่ชอบถ่ายภาพ Portrait น่าจะตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ การถ่ายภาพ Portrait ก็สามารถที่จะปรับพวกค่าองค์ค่า F ได้นะครับ การถ่ายภาพรุ่นนี้นะครับมีโหมด เอ ไอ มาให้แล้วก็รองรับการถ่าย HDR แล้วก็การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับรองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ โฟร์ เค นะครับสามารถถ่ายเป็นแบบ หกสิบ เฟรมได้ การถ่ายวิดีโอนะครับสามารถเปิด เอ ไอ ได้ แต่ถ้าเพื่อนเปิด เอ ไอ หรือว่าเปิดตัว Super Steady เนี่ยความละเอียดวิดีโอจะรองรับเพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ แบบ หกสิบ เฟรมเท่านั้น ถ้าเปิด Super Steady จะไม่สามารถถ่ายเป็นแบบ โฟร์ เค วิดีโอได้ส่วนการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆสามารถถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ สามารถปรับฟิลตรงฟิลเตอร์หรือว่า retouch ความเบลอของใบหน้าได้ มีโหมดกลางคืนมาให้นะครับโหมดกลางคืนก็เหมือนเดิมสามารถที่จะเปิดเป็นมุมกว้างได้นะครับแล้วก็โหมดกลางคืนเราสามารถที่จะซูมได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ สิบ เท่า แล้วก็มีพวกฟิลตรงฟิลเตอร์มาให้เราปรับด้วย การถ่ายภาพกลางคืนนะครับตรงนี้ก็จะมีโหมดขาตั้งกล้องมาให้ด้วย หลักๆเรื่องการถ่ายภาพในรุ่นนี้เท่าที่แม็กได้ลองใช้ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังหรือว่ากล้องหน้าที่ให้มาก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีคุณภาพต่างๆ ก็จัดว่าใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้สวยที่สุดกับสมาร์ทโฟนในราคานี้ แต่ก็จัดว่าไม่ได้แย่นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปถ่ายภาพได้แบบสบายๆวิดีโอที่ให้มาก็ถือว่ามีคุณภาพที่โอเคเลยนะครับสำหรับเจ้า OnePlus สิบ ที ไฟว์ จี รุ่นนี้ โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกับการรีวิว OnePlus สิบ T ไฟ G รุ่นนี้นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ smartphone เรือธงรุ่นล่าสุดของ OnePlus นะครับถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่า รุ่นนี้จริงๆแล้วเท่าที่แม็กลองใช้งานนะครับถือว่าเป็น smartphone เรือธงอีกหนึ่งรุ่นที่ทำออกมาได้ดีเลย SPEC อาจจะไม่ได้สุดยอดที่สุด แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับ smartphone ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชาร์จไวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ SPEC ที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมาแบบดีมากๆ รุ่นนี้ถ้าให้ผมติดนะ ผมติดอยู่ สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของรูฟัง สามจุดห้า อยากจะให้มี แล้วก็เรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของปุ่ม alert slider ไม่น่าตัดออก นอกนั้นเท่าที่ Mac ได้ลองทดสอบนะครับก็ถือว่าเป็น smartphone เรือธงอีกรุ่นที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีตามแบบสไตล์ของ OnePlus Fast and Smooth นะครับใช้งานลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยสำหรับใครที่สนใจในรุ่นนี้นะครับก็จะเริ่มเปิด Pre-order ตั้งแต่วันที่ สอง กันยายนจนถึงวันที่ แปด กันยายนที่ถึงนี้มีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง ช่องทางก็คือ Shop เอ เอส กับ Shopee Official Store ของ OnePlus สำหรับใครที่สนใจในรุ่นนี้นะครับในช่วงที่ Pre-order เนี่ยเขาจะแถมเป็นตัวเคส Glacier Matte มาให้ด้วยนะครับตอนนี้มูลค่าอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของบัตร อี วี พี มาให้นะครับมูลค่าโดยรวมอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดพัน บาทมาให้ด้วยนะครับยังไงสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมผมทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับสามารถที่จะไปเปิดอ่านกันได้เลย มีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สี แล้วก็มีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง SPEC สำหรับใครที่อยากจะได้เครื่องที่เป็นสีดำอย่าง Moonstone Black นะครับก็ต้องซื้อรุ่นที่เป็น RAM แปด ROM หนึ่งสองแปดมีราคาวางจำหน่าย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับใครที่อยากจะได้สีแบบผมเนี่ยนะครับหรือว่า เจ็ด Green เนี่ยนะครับก็ต้องซื้อรุ่นท็อป RAM สิบหก ROM สองห้าหกนะครับมีราคาวางจำหน่ายที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับในคลิปนี้นะครับที่แม็กเอามาฝากก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์ใครใช่ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TechHouse ของเราก่อนใครครับในคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะสวัสดีครับจุ๊บๆ